สวัสดีครับ วันนี้พ่อพีทมาอยู่ที่ไบเทคบางนานะครับ ที่ไบเทคบางนามีการจัดงานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ 74 นะครับ งานจัดตั้งแต่วันที่ 26 ถึงวันที่ 29 มิถุนายน 2568 เวลา 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ที่ฮอนะครับ 102 ถึง 103 ครับ นอกจากมีงานไทยเที่ยวไทยแล้วนะครับ ก็ยังมีงานไทยเที่ยวนอก แต่งานไทยเที่ยวนอกเนี่ยนะครับเป็นครั้งที่ 4 นะครับ ตรงข้างหน้าทางเข้างานนะครับ ก็จะมีบูธลักตาซอยแจกนมฟรีด้วยนะครับ จะเริ่มแจกตั้งแต่ 11 โมงเช้านะครับ ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานกันเลยครับ เดี๋ยวคุณพ่อจะเดินไปทางขวาก่อนนะครับ ตรงนี้มี Sea Life ครับ มีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้างเอ่ย มีศาลาครับ ทางขวาก็เป็นพวกเต็นท์ครับ ขายพวกเต็นท์ ขายพวกกระเป๋าเดินทางครับ แบ็คแพ็คครับ อันนี้ก็จะเป็นรถยนต์เช่าครับ
เล็กมากเลยนะ
ขายจักรยานด้วยครับ เดี๋ยวคุณพ่อเดินย้อนกลับมาทางนี้แล้วกันนะครับ The X10 Private Pool Villa เขาใหญ่ครับ ครับ ราคาห้อง ต่อคืนนะครับ มี
ต่อคืนสำหรับสองท่านเริ่มต้นที่ 2,990 บาท
โอเคครับ ขอบคุณครับ เดอะมาร์คตราด
ข้างๆข้างๆรีสอร์ทเลย
เอ๊ะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับขายแพ็กเกจอาหารใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีสปาด้วยนะคะ
แพ็กเกจอาหาร มีสปาด้วยครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่โรงแรมเรเนซองส์ย่านชิดลมค่ะ
อ๋อ โรงแรมเรเนซองส์
ใช่ค่ะ
ย่านชิดลม
ใช่ค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไอ อะไรครับที่ไอสนุก อยู่ที่ไหนบ้างอะครับ ไอสนุก
โซนเขาตะเกียบ
โซนแถวตะเกียบ อ๋อ ขอโบรชัวร์หน่อยครับ
ได้เลยค่ะเริ่มต้น 1,300 บาทนะคะ
ขอบคุณครับ เริ่มต้น 1,300 บาท โอเค ขอบคุณครับ ครับ อันนี้เป็นบุฟเฟ่อาหารกลางวัน
ใช่ค่ะของเลสเตอร์นะครับผม10 ฟรี 5เลยนี่
10 ฟรี 5
ใช่ครับผม
โอเค ขอซื้อ 3 แถม 1
อ่า
คือราคานี้คือ 4 คน
ใช่ ฮะแล้วก็เฉลี่ยแล้วก็จะเหลือเท่านี้ครับผม
อ๋อ
มันอยู่ได้1 ปีนะครับ voucher แต่ของเราเปิด
ครับ อยู่ที่ไหนอะครับ
อยู่ตรงBTS ช่องนนทรีนะครับผม
อ๋อ BTS ช่องนนทรีย์ครับ
ช่องนนทรีเลยครับตรงข้ามอาคารมหานครเนี่ยครับตรงข้ามมหานคร
ตรงข้ามอาคารมหานคร
อยู่ BTS ช่องนนทรีเลยได้ครับได้ครับได้เลย
ขอโบรชัวร์ได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
ครับ บุฟเฟ่อินเตอร์นะ
อาหารกลางวันเท่านั้น
ใช่ 11 โมงถึงบ่าย 2 โมงครึ่งครับผม
11 โมงถึงบ่าย 2 โมงครึ่งครับ
เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์ครับ
ครับ เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์
แล้ววันนักขัตฤกษ์ครับ
โอเคครับ
พิเศษเลย10 ฟรี 5ไปเลยครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
คือ ผมรบกวนคุณบุ๋มก็แล้วกันนะ
ที่เขาได้
มินิมูราฟาร์มครับ
นะ
กิจกรรมให้เด็กๆได้ทำครับ Royal Goodwill Resort and Farm อ๋อ โรงแรมมีม้าด้วยครับ
มีฟาร์มม้าฟาร์มแกะอยู่ในรีสอร์ท
รีสอร์ทอยู่ที่ไหนครับ
สวนผึ้งราชบุรีค่ะ
สวนผึ้งราชบุรี นะครับ ขอบคุณครับ โรงแรม Prince Palace
ฮัลโหล
อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับที่พักด้วย แล้วก็บุฟเฟ่
ใช่ค่ะที่พักไม่มีค่ะ
ใช่ครับ
มี
อ๋อ
จีนค่ะ แล้วก็บุฟเฟ่ต์
ที่พักไม่มี อันนี้คือบุฟเฟ่ทานอาหาร
ก็เซตติ่มซำแล้วก็เซตโต๊ะจีน
ครับผม Prince Palace อยู่แถวไหนครับ
แถวโบเบ้ทาวเวอร์ค่ะ แถวสะพานขาวค่ะ
แถวโบเบ้ทาวเวอร์ แถวสะพานขาวครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ซีทุกห้อง
ขับรถ
พัทยาปาร์คบีชรีสอร์ทครับ โอ้โห น่าเล่นมากเลยครับสไลเดอร์นี่ เป็นที่พักด้วยป่ะครับ เป็นที่พัก
ด้วยค่ะ มีห้องพักมีสวนน้ำสวนสนุกแล้วก็ห้องอาหารนะคะ
อยู่ที่พัทยา
พัทยาใต้ค่ะ
ครับพัทยาใต้ครับ
ทำภูเขาพระตำหนักนะคะค่อนมาหาดจอมเทียน
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
สยาม Amazing Park อยู่ที่ไหนครับ
แถวแถวโรงพยาบาลนพรัตน์นะคะ
แถวแถวโรงพยาบาลนพรัตน์อยู่
ราคาเหลือ300 บาท ราคานี้นะ
กม12กมอ๋อ
ไปทางมีนบุรี
ไปทางมีนบุรี
ราคานี้นะ
ถ้า search Google นี่ก็คือ
ขึ้นเลยค่ะ
เจอเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็
สยามเมซิ่งพาร์ค
อ๋อพิมพ์คำว่าสยาม Amazing Park ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ เขาค้อเที่ยวได้ทั้งปีครับ อาคีราหลีเป๊ะรีสอร์ทครับ ขอโบช่วยหน่อยครับ ขอบคุณครับ
โรงเรียนมาเอง
มาเองเลย ขอบคุณครับ
เป็นคอนโดพี่
เป็นคอนโดครับ
ใช่ครับแต่ว่าเรามีเปิดการันตีค่าเช่าให้ด้วยครับผมเซ็นนาน5 ปีเลยพี่
ครับ อยู่ที่ชื่อว่า Aquarus
อันนี้อคอรัสครับใช่ครับแต่ว่าเรามีหลายโครงการมากพี่มีทั้งซีเซเว่นครับตัวนี้นะครับ
อ๋อ
หรือว่าจะเป็นฝั่งจอมเทียนฝั่งจอมเทียนเราก็มีครับมีมากมายเลยครับฝั่งบาสเลตเราก็มี
ก็คือขายคอนโด
ใช่ครับ
ตรงนี้ขายคอนโด
อันนี้ทำคอนเทนต์เหรอครับ
สวยครับ ครับคอนเทนต์ครับ
พี่เป็นยูทูบเบอร์เหรอหรือว่า
ใช่ครับ
ถ่ายบรรยากาศ
ครับ
ให้คนดูดูใช่ไหม
ใช่ครับ วิวพอยต์เขาใหญ่โฮเทลครับ ชื่อว่าโรงแรม
โรงแรม
วิวพอยต์เขาใหญ่เลยใช่ไหมครับ
มีคาเฟ่อยู่หน้าโรงแรม
มีคาเฟ่อยู่หน้าโรงแรมด้วยครับ ราคาค่าห้องต่อคืนนะครับ ประมาณขั้น
เริ่มต้น3,200ครับ
เริ่มต้น 3,200
วิลล่าครับห้องละ24,000
อ๋อ
พักได้8ท่าน
ครับ จำนวนคนเยอะมาหารเฉลี่ยเนี่ยถูกเลย ใช่ราคาจะถูกลงไปเลย ขอบคุณครับ แพคีรีวาริน แพคีรีธาราเชี่ยวหลานรีสอร์ท
ก็คีรีเขาโศกค่ะ
อยู่ที่ไหนนะครับ
สุราษฎร์ค่ะ
สุราษฎร์
ใช่
ขอผู้ช่วยหน่อยครับ ขอบคุณครับ ฮาร์เบอร์แลนด์ครับ
สงสัยเดี๋ยวหาเรา
แล้วอย่างนี้แพ็กเกจฮาร์เบอร์แลนด์นี้ของใช้ได้ทุกสาขาไหม
ไม่ค่ะเรา มันจะมีราคาที่ใช้ได้แต่ว่ามันจะมียกเว้นสาขาอื่นไหม
อ๋อยกเว้นสาขาอื่นเราไปดูว่าสาขาไหน
ใช่ค่ะราคาจะแตกต่างกันค่ะสามารถดูได้นะ
โอเค ขอบคุณครับ มายาธารารีสอร์ทแก่งกระจานครับ โรงแรมเชอราตัน อยู่ที่สุขุมวิทนี่เองครับ โนโวเทลครับเป็นบุฟเฟ่อาหารครับ Royal Cliff Hotel Group พระพรายวิลล่าแอนด์สวีทครับ อยู่ที่จังหวัดไหนครับ
ปรานบุรีหัวหินค่ะ
ปราณบุรีหัวหิน
เรายังไม่ถึงประจวบนะคะ
ยังไม่ถึงประจวบครับ
ค่ะ อยู่ใกล้ๆค่ายธนรัตน์นะคะ
ครับผม ขอโบรชัวร์ได้ไหมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ คุณลูกค้าค่ะเราไม่ติดทะเลนะคะ เราอยู่ตรงเนินเขาไร่ของทะเลเท่ากับว่าคุณลูกค้าได้สองบรรยากาศเลยอะค่ะ บรรยากาศแรกคุณลูกค้าอาจจะไปเที่ยวทะเลก่อนนะคะ
อ๋อ
แล้วช่วงบ่ายเข้าที่พัก เราอยู่ตรงเนินเขาค่ะ
ครับ
ภายในบ้านเราตกแต่งไทยสไตล์บาหลีนะคะ
ไทยสไตล์บาหลี
มีสระว่ายน้ำอยู่ในบ้านนะคะ
ครับ
ประกอบไปด้วยสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัว สามารถทำอาหารได้
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ
ครับผม แซนโมราดาพัทยาครับ อยู่ที่พัทยาเหรอครับ แต่ขอโบชัน หาดจอมเทียน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโรงแรมติดหาดเลย ขอบคุณครับดีจังเลยครับ เกี่ยวกับของหอมครับ บูธนี้ชื่ออะไรอะครับ
หารค่ะ
ห่านเป็นเกี่ยวกับ product อะไรครับ
เกี่ยวกับพวกสกินแคร์ดูแลผิวตัวผิวมือค่ะแล้วก็จะมี
สกินแคร์ ผิวตัวผิวมือ
ตัวผิวมือเส้นผมก็มี
เส้นผมก็มีแล้วก็พวกน้ำหอม
เครื่องหอมน้ำหอมเนี่ย
เครื่องหอม อ๋อเครื่องหอมน้ำหอมใช้ในสปาด้วย
ใช้ในสปา
อ๋อโอเค พอเดินผ่านแล้วกลิ่นหอมมากเลย ขอบคุณครับ บูธนี้นะครับ นาฬิกาสุขภาพเพื่อคนไทยครับ ใบหยกกรุ๊ปออฟโฮเทลส์ครับ
ท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเยอะ
อาหารบุฟเฟ่ต์นั่นเองครับ มีขาย กระเป๋าเดินทางด้วยครับ หลากหลายแบบเลยครับ บริษัท โคสะโฮลดิ้งเหรอครับ ใช่ไหมครับเป็น
โคสัตว์ขอนแก่นนะคะ
อ๋อเป็นโรงแรมโคสะที่ขอนแก่นนะครับ ขอโบรชัวร์ได้ไหมครับมีโบรชัวร์ไหม เอาอยู่นี่
อยากไปไหนบ้าง
ขอบคุณครับ ไปดูก่อนนะครับขอบคุณครับ
แบบว่าเราเคยแอบไม่เอาใบนี้
ที่นี่ชื่ออะไรนะครับที่พักชื่อ
พึ่งหลวงแคมป์กาวค่ะ
พึ่งหลวง
พึ่งหลวงแคมป์กาวค่ะ
พึ่งหลวงแคมป์กาว ขอโบรชัวร์หน่อยครับ
สวัสดีค่ะดูได้ไหมคะน้องหมา จ๋า
มีกิจกรรมให้ทำมากมายเลยครับ ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงโดยสถาบันปลูกป่า และระบบนิเวศปตท.ครับ
เดี๋ยวไป happy birthday
อ๋อสแกนอันนี้
ช่องทางไหนก็ได้
ช่องทางไหนก็ได้ได้รับกระเป๋าหนึ่งใบกระเป๋าอะไรครับ อ๋อกระเป๋า อ๋อ อันนี้เกี่ยวกับอะไรครับเรียนรู้เรื่องอะไรครับ เกี่ยวกับ
ป่าในกรุงค่ะ
ป่าในกรุง ในกรุงเทพอย่างเงี้ยเหรอ แล้วเริ่มทำกันหรือยังครับหรือว่ายังไง
ที่นี่เปิดมา10 ปีแล้ว
เปิดมา10 ปีแล้ว อ๋อเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับป่าในกรุง ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นกรุงเทพก็ได้ในกรุงในเมืองหลวงอื่นไหม เมืองอื่นหรือว่าเฉพาะในกรุงเทพ
หมายถึงอะไรครับ
เรียนรู้ป่าในกรุงนี้กรุงอะไรกรุงในกรุงเทพอย่างเดียว
ในกรุงเทพครับแต่มีจังหวัดอื่นนะครับจังหวัดอื่นอย่างเช่นระยองก็จะเป็นศูนย์รู้ป่าวังจันทร์ที่จังหวัดประจวบก็จะเป็น ป่าชายเลนสิรินาถ
อ๋อมีหลายที่
ใช่ครับตอนนี้จะมีอยู่3ที่ครับ
เห็นเมื่อกี้มีคนมาจับนี่คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นเมล็ดมะค่าโมค่ะ ก็คือจะเป็นตัวการให้ความพึงพอใจของบูธเราค่ะ ว่าบูธเราวันนี้ออกแบบเป็นยังไงบ้าง พวกน้องๆให้บริการดีแค่ไหน ข้อมูลชัดเจนไหมอะไรประมาณนี้
ให้คะแนน
ใช่ค่ะ
คะแนนความพึงพอใจ
เมล็ดอะไรนะครับ
เป็นเมล็ดมะค่าโมค่ะ จะเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ไม้ป่าค่ะ
เมล็ดพันธุ์ไม้ป่าอันนี้มาปลูกได้ไหมฮะ
ปลูกได้แต่มันต้องกระเทาะแบบ
กระเทาะ
ค่อนข้างเพราะเปลือกน้องค่อนข้างหนา มันต้องใช้แรงในการ
ต้องกระเทาะก่อนแล้วเอาไปปลูก
ใช่ค่ะ แต่อันนี้เราเอามาเป็นเหมือนเป็นหย่อนให้ความ
หย่อนให้ความพึงพอใจอ๋อดีมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับถ้าสแกนแบบนี้
อันนี้จะเป็น
เราจะได้
สแกนแบบนี้นะคะ ก็คือจะได้รับกระเป๋า
ได้รับ
แบบนี้
โอเคได้รับกระเป๋าแบบนี้
กระเป๋าได้ฟรีค่ะ
ได้ฟรี
ค่ะ ถ้าเอาโบรชัวร์ของเราไป และกลับมาหาเราภายในเดือนกรกฎาคมค่ะ เราแจกกระบอกน้ำเก็บความเย็นฟรีเลยค่ะใช่
อ๋อครับ
แล้วเราก็มีอีกแพ็กเกจหนึ่ง
กลับมาหาเราคือกลับไปหาเราที่ไหนอ่ะ
ที่ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงเขตประเวศ
อ๋อก
ลับไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อยู่ตรงไหนอะครับ
อยู่ตรงเส้นลาดกระบังอะค่ะ
เส้นลาดกระบัง
คือเหมือนถ้าเรามาทางเส้นอ่อนนุชลาดกระบังใช่ไหมคะให้เลี้ยวแยกโรงพยาบาลสิรินธรค่ะ ตรงถนนสุขาภิบาล2ค่ะใช่จะอยู่เส้นเดียวกับเจโมโพลิสนะคะ
ถ้าเรา search ใน Google Map
ค่ะ
พิมพ์ชื่อเข้าไปจะเจอเลยไหม
เจอเลย
เจอเลย
ใช่ค่ะ
พิมพ์ว่า
พิมพ์ว่าป่าในกรุงหรือศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงได้เลย
อ๋อ ป่าในกรุงหรือว่า ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุง
ใช่ค่ะ ก็คือจะขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็กดมาหาเราได้เลย
ได้ครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็ฝากอันนี้หนึ่งใบค่ะ
โอเค
เรามีกิจกรรมเวิร์กช็อปฟรีค่ะ ก็คือสามารถลงทะเบียนณหน้างานได้เลย ก็คือเป็นเวิร์กช็อปสบู่ค่ะ ก็คือจะเป็นสบู่สมุนไพรค่ะ ที่สามารถ custom กลิ่นหรือสีได้เองค่ะ แล้วในวันนั้นนะคะเราจะมีวิทยากรนำชมให้ฟรีเลย มี4รอบค่ะ
ถ้าเอามาใน
ใช่
ภายในเดือน
ขอบคุณครับ ครับ
โอเคค่ะ
คุณพ่อก็ได้กระเป๋าเนี่ยครับ กดติดตาม
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับ
มีสนามกอล์ฟ
เป็น รีสอร์ท
ใช่ค่ะ เป็นในส่วนของโรงแรมนะคะ มี
ส่วนโรงแรม
สนามกอล์ฟมีสนามไดฟ์นะคะ มีในส่วนของห้องพักฟรีกิจกรรมให้2 item ด้วยนะคะ มีคาเฟ่ มีร้านอาหารไทย ร้านอาหารอิตาเลียน ร้านอาหาร
ครับ
ญี่ปุ่นครบเลยค่ะ ไปที่เดียวจบเลยค่ะ
ชื่อว่า
แลนโชชานวีเขาใหญ่
แลนโช
ใช่
ชาวีเขาใหญ่
ชานวีเขาใหญ่ใช่ค่ะ
ชาวี ชานวีเขาใหญ่
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้ค่ะ
Lake Heaven ขอโทษนะครับ ที่นี่เป็นรีสอร์ท อยู่ที่ไหนครับ
กาญจนบุรีเขื่อนศรีนครินทร์
กาญจนบุรีเขื่อนศรีนครินทร์ ผมขอโบรชัวร์ได้ไหมครับก็จะมีพวกราคา
มีทั้งหมด3โซนนะคะ ก็คือมันจะมีโซนแพใช่ไหมคะแล้วก็จะมีโซนบ้านด้วยโซนแพก็จะมีทั้งหมดเป็น3ขนาดแบบนี้
ครับ
แพเล็กแพกลางแพใหญ่แล้วก็มีเป็นโซนบ้าน รูสวนนะคะบ้านปูนนะคะมีสระว่ายน้ำด้วยแล้วก็จะเป็นบ้านไม้ค่ะบ้านไม้ก็จะมีเป็นไซส์ใหญ่ด้วยไซส์
ครับ โอเค
L นี่ก็1ห้องพัก2ท่านปกติถ้าไซส์ S ก็1ห้องพัก2ท่านรีสอร์ทเราทุกหลังส่วนมากจะเป็น1ห้องพัก2ท่านเพิ่มที่นอนเสริมได้1ที่ นะคะราคาก็จะตามนี้นะคะ
ครับ สนใจสวนน้ำนี่แหละ
ใช่ค่ะ มีอาหารครบให้เลยก็คือในมันจะขายเป็นแพ็กเกจต่อหัวนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็คือลูกค้าจะได้เป็นห้องพักอาหารจะเป็นบุฟเฟ่ต์3มื้อเที่ยงเข้าพักเย็นเข้าพักเช้าวันกลับส่วนน้ำเล่น8โมงเช้าถึง6โมงเย็นร่องแพเปียกวันละหนึ่งรอบ4โมงหรือว่า5โมงเย็นแล้วก็จะมีพวกเรือปั่นเรือถีบครบค่ะ
ครับผม
ค่ะจ่ายในราคาโปรนี้ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้ว
ได้ครับ
ค่ะช่วงเย็นๆก็จะมีพวกบาร์เหล้าบาร์เบียร์ให้ลูกค้านั่งทานด้วย
ส่วนน้ำสวย ช่อผกาทัวร์ครับ มีให้เลือกแหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยครับ ที่เที่ยวก็เยอะ ทั้งในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ทั้งต่างประเทศนะครับ Double Tree by Hilton เพลินจิต เป็นบุฟเฟ่
ครับผม
อาหารบุฟเฟ่ โอเคครับ อ๋อมีมื้อกลางวันมื้อเย็น
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มีบุฟเฟ่อาหารเช้าด้วย
ครับผม แล้วก็มีราคาห้องพักด้วย
ครับ พร้อม cash voucher สำหรับอาหารและเครื่องดื่ม
ครับผมขอบคุณครับ การมายา แก่งกระจาน จังหวัดไหนนะครับ
เพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรีครับ
เดินทางจากกรุงเทพประมาณ2 ชั่วโมงค่ะ
เดินทางจากกรุงเทพประมาณ2 ชั่วโมง
ใช่
เป็นที่พัก
ใช่
แล้วก็มีอาหารเช้าให้
ใช่อาหารเช้า
ครับ พร้อมอาหารเช้า ครับผม ขอบคุณครับ โรงแรมพายา Dream World ครับ สุขสนุกทั้งครอบครัวเลยครับ มาดูราคากันครับ โรงแรมเปิดใหม่ฉลองมารีนาเบย์วิวภูเก็ต สวยครับ ขอดูราคา
อันนี้นะคะราคา
โบชัวมีไหมครับ เอาโบชัวดีกว่า
จะเป็นห้อง2ห้องนอนพักได้4ท่านรวมอาหารเช้าที่เราจัด
สองห้องนอนได้4ท่าน
4ท่านรวมอาหารเช้าแล้วเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ
บุฟเฟ่อาหารเช้า
พัก1คืน2คืน3คืนถ้าพักหลายคืนเราก็จะมี benefit อื่นๆเพิ่มเติม afternoon tea จะเสิร์ฟที่สระน้ำก็ได้แบบนี้ค่ะหรือว่าเสิร์ฟที่ห้องก็ได้มี floating breakfast floating breakfast ถ้าลูกค้าจองเป็นห้องปกติก็คือเราจะเสิร์ฟให้ที่ main pool ตรงนี้เลยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทครับ เขาดูโบรชัวร์ไหนครับ
แล้วก็กิจกรรมห้อง
เป็นอะไรนะ
จะเป็นห้องพักบ้านโดมค่ะมีหลายโซนแล้วก็โซนเป็นบ้านชนิดโนแล้วก็พูลวิลล่าค่ะแล้วก็กิจกรรม
มีห้องพักหลายแบบ
ใช่ค่ะหลายแบบแล้วก็กิจกรรมก็ราคาตามนี้เลยหรือจะเป็นถ้าซื้องานในงานนี้ค่ะจาก 1,200 บาทเหลือ 600 บาทนะคะ
ครับผม
ก็จะได้ 12 ticket เลย ส่วนห้องพักก็จะเป็นน้องหมาน้องแมวเข้าพักได้นะคะ
น้องหมาน้องแมวเข้าพักได้ครับ เดี๋ยวเอาไปดูก่อนนะ
สองท่านสามท่าน
ได้ครับ
สี่ท่านแล้วก็เวลา9ท่าน
ขอบคุณครับ Diamond Hill รีสอร์ทเขาใหญ่ครับ ราคาเริ่มต้น
999 บาทค่ะพร้อมอาหาร
999 บาท
กิจกรรมฟรีนะคะ
กิจกรรมฟรี
จักรยานสระว่ายน้ำฟรีเลย
ครับผม
ห้องพักเริ่มต้น 32 ตารางนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ สวนนงนุชพัทยาครับ
ตอนนี้ท่องเที่ยว1วันนะคะ นั่งรถรอบสวนชมการแสดง
ครับ
วัฒนธรรมไทยโชว์ช้างแสนรู้
ครับ
แล้วก็ด้านหลังนะคะขออนุญาตค่ะ
ครับ
มีที่พักภายในสวนเลยนะคะ
ครับ
ถ้าซื้อที่พักเราฟรีกิจกรรมในสวนเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเสียค่าบัตรผ่านประตูเที่ยวชมสวน แล้วก็ได้ชมการแสดงนั่งรถรอบสวนเลยค่ะ
ครับ
ในราคาพิเศษนี้เลย
ขอบคุณครับ
ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ โรงแรม
โรงแรมครับผม
โอเบิร์ต
อัลเบิร์ต
ชินตาเกะพัทยาครับ
ใช่ครับผมโรงแรมของเราเนี่ยอยู่ติดทะเลเลยนะครับ
ติดทะเลเลย
ใช่
ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่จอมเทียน 18 ครับผม
จอมเทียน18โอ้ใกล้ๆ
ในโรงแรมมีร้านอาหารนะครับที่เป็นอาหารญี่ปุ่นเลยครับผม
กรุงเทพ สนใจ
ชินตาเกะ
ชินตาเกะ Restaurant ครับ
ใช่ลูกค้าสนใจมาได้เลยห้องของเรานะครับทุกห้องนะครับมีอ่างอากุชินะครับผมแล้วก็ทุกห้องนะครับจะเห็นทะเลทั้งหมดเลยทุกห้องนะครับผมฝากด้วยนะครับ
ได้ครับ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นลด 50% อยู่ครับผม
ครับ อันนี้ราคานี้ลดหรือยังลดแล้ว
ลดแล้วครับเหลือ 2,500
อ๋อ 2,500
ใช่กับ 3,000 นะครับส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเพิ่มมาอีก
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ใช่ครับผม
แล้วก็คือค่าอาหารด้วยค่ะ 15%
อ๋อส่วนลดค่าอาหาร 15% ด้วย
ใช่ครับถ้าเกิดลูกค้ามาจองในงานครับทันลดเลย 50% นะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของการจองครับเพียงแค่ 500 บาท ลูกค้าสามารถใช้ได้ 1 ปีเลยครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ด้วยนะคะ
ฟรีชุดโยคะตะ
เลย
ใส่ฟรีค่ะ
ขอบคุณครับ ซาฟารีเวิลด์ครับ แล้วก็มี บูธนี้ครับ Carnival Magic ครับ โรงแรมฮอปอินครับ อ่ะ
นี่มีโปรโมชั่นของเลยค่ะ
ครับ ก็คือถ้าสมัครสมาชิก
วัน
วันนี้นะครับ
เลือกเครื่องดื่มร้อนฟรี7เมนูเลยค่ะได้1แก้ว
ครับ
แล้วก็ได้ฟรีคูปอง 30 บาทใช้เป็นส่วนลดห้องพัก
ครับ
ก็ได้ welcome point อีก 50 บาทฟรีใช้เป็นส่วนลด
ครับ
แต่ในงานตรงนี้ก็มีคูปองเงินสดขายนะคะ จ่าย 1,000 ได้100 บาท
อ๋อเสียฟรีหนึ่งจ่าย 1,000 ได้ 100 บาท
ใช่เหมือนซื้อ 10 ใบมันจะเป็นคูปองเงินสด 100 บาท 10 ใบได้ฟรี1ใบจะขายเป็นเล่มค่ะ
อ๋อได้ฟรีหนึ่งใบ
จ่าย 1,000 ใช้ได้ 1,000
แต่ราคาห้องพักที่ทราบมาเนี่ยเท่าไหร่นะมี 600
ใช้ประมาณ 650 ถึง
650 บาทที่ 1,000
แล้วแต่ location แล้วก็
จะใช้คูปองทั้งหมดเลยก็ได้
ได้ แต่ว่าเราไม่ทอนเป็นเงินสมมติ 650 ถ้าลูกค้าจ่าย 700 เราก็ไม่ทอน 50 ก็คือลูกค้าต้องจ่าย
อ๋อ
600 แล้วก็เพิ่มเงินสดอีก 50 บาท
เข้าใจละเข้าใจ
ใช้ได้ถึง 31 ธันวาคม
31 ธันวาปีนี้ ปี 68 นี้ เห็นป้ายเลยครับเนี่ย Hop in Japan อยู่ในญี่ปุ่นด้วยเหรอครับอาซากุสะอุเอโนะอิดาบาชิ เกียวโต ไม่เคยรู้เลยครับเนี่ย มีที่ญี่ปุ่นด้วย
ฟรีได้ด้วยนะ ถ้าคุณแค่ add หรือ follow พวก Facebook IG แล้วก็ถ่ายบรรยากาศบูธแล้วก็แท็กตามเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเขาจะ lucky draw แจก จริงๆยังไม่ค่อยมีคนเล่นนะคะ มีโอกาสสูงมาก
ตอนนี้มีที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มีที่ประเทศฟิลิปปินส์
ใช่ค่ะ แล้วก็เมืองไทย 67 สาขาค่ะ
ถ้าจะจองเนี่ย ถ้าไปต่างประเทศเนี่ย เราสามารถเข้าจองเว็บไซต์ของ Hop In ได้เลย
ได้เลย hopinhotel.com ได้เลยค่ะ
ไม่ต้องเข้าเว็บ
ไม่ต้องเข้าเว็บอื่นเลย
แอปตัวอื่น
แล้วก็ถ้าเป็นสมาชิกอะเราเอาคะแนนจากระบบสมาชิกลดได้เลย ไม่ว่าคุณจะเข้าพักเมืองไทยได้ point จากเมืองไทยจะไปจองสาขาที่ญี่ปุ่น เราก็ใช้แบบว่า cross country ได้หมดเลยค่ะใช่
ครับ ดีจังเลย
ตอนนี้สวยกว่าสมัยตอนที่เจอ
แพ็กเกจร่องเรือสำราญนะครับPrincess ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับบูธใหญ่มากเลยครับ มีแพ็กเกจทัวร์หลากหลายแบบเลยครับให้เลือกครับส่วนใหญ่ตรงแพ็กเกจตรงนี้จะเป็นแพ็กเกจเกี่ยวกับท่องเที่ยวต่างประเทศครับ Super Rich Thailand นะครับมีให้เล่นเกมด้วยครับ
ใช่ว่าใช้กี่คะแนนแลกอะไรได้บ้าง
อันนี้เล่นเกมอะไรครับ แบงก์ประเทศต่างๆ ให้ถูกจับคู่กันให้ถูกต้อง น่าลองน่าลอง เมื่อกี้เล่นเกมนะครับ จับคู่ธนบัตร ให้ตรงกับประเทศนะครับเมื่อกี้คุณพ่อก็เล่นได้ถูกต้องนะครับ ก็ได้รางวัลนะครับ ขอบคุณครับ จากซุปเปอร์ริช ขอบคุณครับ Bravo Flying Club ครับ ตรงนั้นก็จะเป็น บูธแหล่งท่องเที่ยวครับ แพ็กเกจทัวร์ครับ ของยูนิไทยทริป บริษัทยี่หวาฮอลิเดย์จำกัด บริษัท True World Travel นะครับ สายการบินพีชครับ จาก Bangkok to Osaka and beyond นะครับ บูธ ตระกูลเฉินครับ ช้างหลงสวนสนุกอาณาจักรสัตว์ และรีสอร์ทระดับโลกครับ ภายในงานมีที่พัก แหล่งท่องเที่ยว แพ็กเกจทัวร์ให้เลือกมากมายเลยครับ คุณพ่อขอเชิญทุกๆท่านนะครับ ให้มาเที่ยวที่งานนี้ครับ เดี๋ยวคุณพ่อต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องน้องพอดน้องพัน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ